คุณเคยสงสัยไหมทำไม Elon Musk ทำงาน 120 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ยังอยู่ดี ในขณะที่คนอื่นป่วยจากการทำงาน 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เขากลับยืนหยัดได้ ความจริงคือ มันไม่ใช่เรื่องของการทำงานหนัก แต่เป็นเรื่องของการทำงานแบบ smart เคล็ดลับแรก 5 minute rule อีลอนแบ่งปฏิทินเป็นช่วง 5 นาที แต่ละช่วงมีเป้าหมายชัดเจน ไม่เสียเวลาไปกับงานไร้ประโยชน์ เคล็ดลับที่ 2 งานที่ใช่ เขาบอกว่า "This isn't work, this is what I do." อีลอนไม่ได้ทำงาน เขาทำสิ่งที่รักจนลืมเวลา Tesla SpaceX คือความหลงใหลของเขาไม่ใช่แค่งาน เคล็ดลับที่ 3 เริ่มต้นวันอย่างถูกต้อง เขาตื่นเช้า 7 โมง เริ่มจากงานที่สำคัญที่สุดก่อน ไม่ปล่อยให้อีเมลหรือประชุมมากินเวลาทอง สุดท้าย first principle thinking เมื่อจรวดมีราคาถึง 65 ล้านดอลลาร์ อีลอนถามว่าวัตถุดิบจริง ๆ ราคาเท่าไหร่ ผลลัพธ์ SpaceX ลดต้นทุนลงได้ถึง 90%เพราะเขาคิดจากหลักพื้นฐาน ไม่ใช่แค่ทำตามราคาเดิมๆ สิ่งที่คุณทำได้วันนี้ หางานที่ใช่ งานที่คุณอยากตื่นมาทำไม่ใช่งานที่ทำเพื่อเงินอย่างเดียว แบ่งเวลาเป็นช่วงเล็กๆกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เริ่มต้นวันด้วยงานที่สำคัญที่สุดจำไว้ อีลอนไม่ได้มีเวลามากกว่าเรา แต่เขาใช้เวลาอย่างฉลาด มีจุดหมาย และความหลงใหล ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนพิเศษ ไม่ใช่เวลาที่ใช้ แต่คือวิธีที่ใช้เวลานั้น